สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวคณะนิเทศศาสตร์ทุกคนนะฮะวันนี้นะครับผมก็มีโครงการดีๆนะครับมานำเสนอ นั่นก็คือโครงการเลือกสาขาสำหรับน้องๆนั่นเองนะครับผมสำหรับคณะนิเทศศาสตร์ของเราเนี่ยฮะก็จะมีสองสาขาให้เลือกกันนะครับผมก็คือหนึ่งสาขาการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ครับผมสองสาขาหนังสือพิมพ์ครับผมส่วนเขาจะมีการเรียนการสอนกันยังไงงั้นตามผมไปดูครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าห้องปฏิบัติการคณะนิเทศศาสตร์ของเรานะครับเราไปดูนะครับว่าในห้องเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่เขามีการเรียนการสอนอะไรกันตามมาเลยครับ
กล้องพร้อมสวัสดีพร้อมนะครับห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ
พับกบ
พบกับ
รายการ
รายการ
วียู
พีทู อะไร
ดิ
Channel
อะไร
ยู Channel
ทำรายการนี้ทำรายการ อันนี้ก็ทำอะไรกันอยู่ครับ
ก็เป็นนะครับอัดเทปถ่ายรายการครับผมรายการ วี ยู Channel ครับผม
โอ้โหเรามีการเรียนการสอนทางด้านวิชาชีพนี้ด้วย
ใช่ครับผม
วันนี้พวกเราจะมาถ่ายอะไรกัน
ถ่ายวิดีโอ ครับ
และที่น้องๆเห็นไปนั้นนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการผลิตสื่อโทรทัศน์นั่นเองนะฮะเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปดูว่าเขามีการเรียนการสอนอะไรอีกตามผมไปเลย ไป
แล้วถ้าคนอยากถ่ายภาพพี่เขาจะมีเรียนไหมพี่
อ่ะมีแน่นอนครับผมมีหลักการถ่ายภาพทั้งสองสาขาแน่นอนฮะเดี๋ยวเราไปดูการทำงานกันดีกว่าครับผมไป
โอเคมองกล้องนะครับสวยครับสวยบิดบิดซ้ายนิดนึงบิดซ้ายนิดนึงบิดอีกเออนั่นแหละนั่นแหละไม่รีเบรกกับบิดหน่อย
บิดแล้ว
โอเคน่ารักโอเค
อ่ะเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าครับผมไป
เตรียมมองกล้องสวยนะครับสวย
เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ห้องปฏิบัติการนะฮะทดสอบการอ่านข่าวของสาขาหนังสือพิมพ์นั่นเองนะครับผม ไปดูกันว่าเขา
ครับสวัสดีครับคุณโอ๊ตปิ๊ดปิ๊ด
ครับ
จากที่ผมเป็นข่าว เรื่องเช้าครับ ที่โดนกระทำอนาจารมา
จะไปพูดถึง
ตอนนั้นคุณโอ๊ตรู้สึกยังไงครับช่วยอธิบายให้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาต้องมาข่มขืนหนู แต่ว่าหนูสวยยังไงฮะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ใจใจเย็นครับ
เรียกร้องเรียกร้องความสนใจช่วยด้วย
โอ้โหใจเย็นครับคุณโอ๊ต
เอาละผมว่าไม่ไหวแล้วฮะไปดูห้องอื่นกันต่อดีกว่าครับผม
ใจเย็นครับคุณโอ๊ต
หนูก็ไม่รู้ทำไมเขาต้องข่มขืนทุบตีหนูอ่ะ
มันมันไม่ไหวแล้วครับผม
ทุบตีหนู
ตอนนี้เราอยู่ในห้องอะไรครับ
ในห้องปฏิบัติการ iMac ครับ
แล้วเรามีการเรียนการสอนอะไรบ้างครับ
เรียนอะไรครับอัน เออ ไม่รู้ครับ
เรามีการเรียนการสอน Photoshop โปรแกรมตัดต่อ Premiere Pro Illustrator และ InDesign และทั้งสี่โปรแกรมนี้เราจะได้เรียนกันแน่นอนครับทั้งสองสาขาวิชา
หนังสือพิมพ์ปกติก็จะมีสองสามสองไซส์ก็จะเป็น standard นะคะ ส่วนไซส์เล็กๆข้างในของเราก็คือ
รู้ไหมน่ะเขาทำอะไรกันน่ะ ถามอาจารย์
ถามอาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์สอนอะไรอยู่ครับผม
อ๋อ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาเทคโนโลยีวารสารศาสตร์ในสาขาของหนังสือพิมพ์เนี่ยเราต้องสามารถที่จะผลิตหนังสือพิมพ์ได้ อันนี้คือหัวใจสำคัญของการเรียนสาขาหนังสือพิมพ์ค่ะ
กระจ่างไหมกระจ่างไหม
ชัดเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูตัวอย่างเนาะอาจารย์มีตัวอย่างให้
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ
เอ้าทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่ครับนี่
ครับผมนี่กำลังดูผลงานของพี่ๆน้องๆนะครับ ของสาขาหนังสือพิมพ์ครับผม ดูสิครับเนื้อหาสาระโอ้โหนี่ก็มืออาชีพนะฮะเป็นไงครับน้องๆนะฮะสนใจสาขาวิชาอะไร เดี๋ยวเราจะมีวิทยากรนะฮะมาพูดถึงเกี่ยวกับทั้งสองสาขาในวันนี้นะครับผมโอเค เจอกัน
สวัสดีครับ นักศึกษานิเทศศาสตร์ที่รักทุกคน วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้รับฟังแนวความคิดเกี่ยวกับการเลือกสาขา ซึ่งคณะนิเทศศาสตร์ของเราเปิดการเรียนการสอนอยู่สองสาขา คือสาขาหนังสือพิมพ์กับสาขาการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ สาขาทั้งสองนี้เป็น สาขาหลัก สำหรับงานด้านนิเทศศาสตร์ ซึ่งอันที่จริงมันยังมีนอกเหนือไปจากนี้อีก แต่เราก็ยังเป็นคณะเล็กๆ เราก็เปิดสอนได้เพียงสองสาขาเท่านั้น ปัจจุบันนี้ทางด้านสาขาหนังสือพิมพ์นั้นมีคนเลือกกันไม่ค่อยมากนัก เพราะว่า ทุกคนมองเห็นว่าการทำหนังสือพิมพ์มันเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างมีข้อจำกัดอยู่มาก แต่อันที่จริงแล้วถ้าหากว่า จะพูดถึงปรัชญาของการเรียนทางด้านนิเทศศาสตร์ หรือวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนเนี่ย หนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นอาชีพหลัก เพราะว่าคนทำหนังสือพิมพ์เป็นก็คือคนที่เขียนข่าวเป็น คนที่วิเคราะห์ข่าวเป็น คนที่เขียนบทความเป็น คนที่วิพากษ์วิจารณ์เป็น ซึ่ง ถ้าเรียนสาขานี้แล้วนอกจากทำหนังสือพิมพ์ แล้วก็ยังทำงานอื่นได้ทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์ หรือทางด้านการโฆษณาและก็การประชาสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นแนวทางว่า บางคนอาจจะมีแนวความคิดว่าหนังสือพิมพ์ในสมัยก่อนเป็นงานที่ค่อนข้างมีรายได้น้อย มีการพูดถึงหนังสือพิมพ์ว่าเป็นคนทำงานแล้วเป็นนักประพันธ์ไส้แห้งก็คือไม่ค่อยจะมีกิน แต่อันที่จริงไม่ใช่ ลองลองดูงานที่คนที่มีความสามารถทางด้านนี้เขาทำกันอยู่ในปัจจุบันเราก็จะเห็นมากมายว่า อาชีพทางด้านหนังสือพิมพ์นั้นก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างท้าทาย แล้วก็ทำรายได้ให้ไม่น้อยสำหรับงานทางด้านการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ ก็เป็นงานที่ ทุกคนเรารู้รู้ส่วนใหญ่รู้จักกันดี แล้วก็งานทางด้านนี้ขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ตามลักษณะของสื่อที่แตกต่างกันออกไป สื่อสิ่งพิมพ์อาจจะลดน้อยลง แต่สื่อภาพยนตร์ สื่อโทรทัศน์ สื่อทางวิทยุกระจายเสียง และก็สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เพิ่มมากขึ้น เพราะนั้นตลาดตรงนี้เป็นตลาดที่ใหญ่มาก เราเรียนทางด้านนี้แล้ว เราก็มีโอกาสที่จะออกไปทำงาน ที่ค่อนข้างท้าทายมากมาย และก็ยังรวมถึงวิธีการที่เราจะทำโฆษณาวิธีการที่จะทำประชาสัมพันธ์ต่างๆมันแพร่ขยายออกไปอีกหลากหลาย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นแนวทางให้เราพิจารณาว่าเมื่อเราเรียนนิเทศศาสตร์แล้ว เราจะเลือกเรียนสาขาไหน แล้วก็ลองพิจารณาดูว่าทั้งหนังสือพิมพ์และการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ก็เป็นวิชาที่น่าเรียนไม่แพ้กัน ก็ขอฝากให้ น้องๆนิเทศศาสตร์ทั้งหลายลองพิจารณาดูนะครับ ขอบคุณครับ